กราบสวัสดีทุกๆคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง Por Practice นะครับ เอาละครับ วันนี้นะครับผมก็มีเนื้อหาสาระดีๆนะครับที่มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านเลยละกันนะครับ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็นักศึกษาพยาบาลนะครับที่กำลังฝึกนะครับในเรื่องของการใส่ถุงมือ Sterile นะครับ ถุงมือ Sterile นะครับคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ดูแล้วกันนะครับ เจ้านี่นะครับเขาเรียกว่าเป็นถุงมือ Sterile นะครับ ก็หน้าที่ของมันนะครับเพื่อที่ใส่นะครับในการทำหัตถการต่างๆนะครับ เช่นการเย็บแผลนะครับ การสวนปัสสาวะนะครับ การ suction ต่างๆนะครับ แต่ว่าในห้องผ่าตัดเนี่ยเราจะเน้นเกี่ยวกับหัตถการเล็กๆนะครับ เช่นทำแผลเย็บแผลนะครับ หรือว่าใส่สแลบอะไรแบบนี้นะครับ ใส่เฝือกเป็นต้นนะครับ ก็สามารถใช้เครื่องมือนะครับที่ชื่อว่าถุงมือ Sterile นะครับในการช่วยในเรื่องของหัตถการนี้ได้นะครับ ซึ่งถุงมืออันนี้นะครับก็เป็นถุงมือที่ expire แล้วนะครับ เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้ทำการอย่าให้เขาไปทิ้งนะก็ขอมาเก็บไว้นะเพื่อที่จะใช้ประโยชน์นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะสาธิตการใส่ถุงมือ Sterile ให้ดูนะครับ ว่าหลักการเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วก็การใส่ถุงมือ Sterile ในห้องผ่าตัดเนี่ยแตกต่างจากที่ตึกไหมนะครับ หรือว่าเราเรียนมาแบบไหนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูแล้วกันนะครับ เอาละครับ การใส่ถุงมือ Sterile นะครับ หลักการง่าย ๆนะครับเราก็แกะนะครับ มันจะมีรอยแกะอยู่นะครับ เราก็สามารถแกะได้เลยนะฮะถ้าเป็นในห้องผ่าตัดนะครับ ถ้ามีเสื้อกาวนะครับที่ Sterile อยู่นะครับ เป็นถาดบริเวณนี้นะครับเราก็สามารถแกะแล้วก็ให้คนที่อยู่ใน field นะครับ ที่ว่าเข้าเคสอยู่นะครับ สามารถหยิบออกไปได้นะครับ หรือว่าเราสามารถเปิดแล้วก็ใส่ไว้บนกาวนะครับ ตั้งบนกาวได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้จินตนาการว่าตรงนี้เป็นเสื้อกาวนะครับ แล้วก็เราสามารถตั้งอย่างเงี้ยเลยนะครับ แต่ว่าในที่นี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะสาธิตการใส่ถุงมือ Sterile ที่ไม่ต้องใส่เสื้อกาวนะครับ เมื่อเราแกะมาแล้วนะครับ เราก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับอยากให้ทุกคนนะครับดูไซส์มือของตัวเองด้วยนะครับ ว่าเราเนี่ยสนัดถนัดนะครับ หรือว่าสวมกับถุงมือไซส์ไหนพอดีนะครับ ส่วนผมนะก็เป็นถุงมือเบอร์7นะครับ7แล้วก็7ครึ่งนะครับ ก็สามารถใส่ได้นะครับ แต่ว่าอาจจะหลวมนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็ให้ทุกคนนะรู้ไซส์ถุงมือของตัวเองด้วยนะครับครับก็นี่ เป็นถุงมือ sterile นะครับที่เป็น skin moisturizer นะครับ ก็คือ มันจะช่วยในเรื่องของการใส่ถุงมือง่ายขึ้น แล้วก็มีความนุ่มลื่นนะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการถนอมผิวบริเวณมือนะครับ ครับเมื่อแกะแล้วนะครับ อันนี้ก็ข้างในจะเป็น sterile นะครับ เราก็สามารถแกะแบบนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็แกะสองฝั่งนะครับ พร้อมกันเลยนะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ เราห้ามโดนบริเวณถุงมือก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาถุงมือนะครับ เมื่อเราแกะ ซองแล้วนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับเราสามารถสัมผัสได้นะครับสองฝั่งนี้นะครับ แต่ว่าบริเวณตรงนี้เราอย่าไปสัมผัสนะครับ เพราะว่ามัน sterile นะครับ แต่ว่าบริเวณตรงนี้นะครับ ปลายถุงมือนะครับ เราก็สามารถสัมผัสได้เล็กน้อยนะเพื่อที่จะ หยิบถุงมือขึ้นมาแล้วก็สวมใส่นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมก็จะสาธิตวิธีการใส่ให้ดูนะครับ อันดับแรกนะครับ เราถนัด ข้างไหนนะครับ เราก็หยิบข้างนั้นขึ้นมาก่อนนะครับ ส่วนผมถนัดข้างขวานะครับ หยิบขึ้นมานะครับ เราจับบริเวณปลายบริเวณนี้นะครับ เราอย่าไปโดนบริเวณส่วนบนนะครับ เพราะว่ามันมีพื้นที่ sterile อยู่นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็ เล็งให้ดีนะครับ เนี่ยครับ นิ้วโป้งก็อยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมครับเราเล็งให้ดีแล้วก็กางออกนะครับ กางออกแล้วก็เราก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ มันจะมีความนุ่มลื่นแล้วก็ใส่ง่ายนะครับ ใส่แล้วก็มือนี้นะครับ ช่วยดึง ปุ๊บ มันก็จะเข้า curve พอดีนะครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้สามารถ จับได้นะครับ แต่ว่าอย่าไปโดนบริเวณ มือข้างในนี้นะครับ เราก็สามารถจับตรงนี้แล้วก็ ลากออกมานะครับ อันนี้ก็ได้หนึ่งข้างแล้วนะครับ ข้างที่เหลือนะครับ มือนี้นะครับ sterile แล้วเรียบร้อยใช่ไหมครับ เราก็ เห็นเราจะเห็นร่องนี้นะครับ มันจะเป็นร่องอยู่ นะครับ เป็นที่เกี่ยวอยู่ เราสามารถเกี่ยวนิ้วเข้าไปได้นะครับ เกี่ยวนิ้วขึ้นมานะครับ ไอถุงมืออันนี้เราสามารถจับได้จับต้องได้หมดเลยนะเพราะว่ามันเป็นถุงมือ sterile แล้วนะครับ แล้วก็เกี่ยวขึ้นมานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เล็งเหมือนเดิมนะครับ มือนะครับ นิ้วโป้งอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป ปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการใส่ถุงมือ sterile เรียบร้อยนะครับ มือนะครับก็ให้อยู่ประคองไว้ด้านบนของลำตัวนะครับ เราอย่า เอามือลงล่างนะเพราะว่ามันเสี่ยงต่อการ contaminate ได้นะ contaminate คือการสัมผัสสิ่งปนเปื้อนนะครับ เพราะว่าถุงมือเรามือเราตอนนี้มัน sterile อยู่นะก็คือปราศจากเชื้อนะครับ เราก็สามารถทำหัตถการต่างๆได้นะครับ เช่นเย็บแผลทำแผล ใส่เฝือกนะครับ หรือว่า อะไรต่างๆที่เป็นหัตถการเล็กๆนะครับ ก็สามารถ ใช้ ถุงมือนี้นะครับ ไปสัมผัสกับแผลที่ว่าเราต้องเพ้นรอบแผลให้สะอาดก่อนนะครับก่อนที่จะไปสัมผัสนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยลดการติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับ เอาละครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปสาระสั้นๆนะครับ ก็คือการใส่ถุงมือ Sterile นะครับ อันนี้ก็สามารถฝึกกันได้นะครับ เพราะว่าเข้าใจว่าครั้งแรกอาจจะแบบอาจจะกะไม่ถูกหรือว่าใส่ถุงมือยากนะอันนี้ก็สำหรับผมก็ใส่มาเป็นร้อยครั้งแล้วนะครับ เพราะว่าใส่เข้าเคสผ่าตัดด้วยนะครับอันนี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันชำนาญแล้วก็มันทำง่ายนะแต่ว่าสำหรับใครที่ว่ากำลังฝึกอยู่นะครับก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กน้อยนะครับเอาละครับ วันนี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอบหน้านะครับผมก็จะสาธิตการใส่เสื้อกาว Sterile นะครับ แล้วก็พร้อมใส่ถุงมือ Sterile ไปพร้อม ๆ กันนะครับ ก่อนที่จะเข้าเคสผ่าตัดนะครับ ว่าจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย